สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ในเมื่อผมได้จับ เอ เค แล้วเราก็ต้องโชว์นิดนึงท่านผู้ชม ในเมื่อผมได้จับ เอ เค แล้วเราก็ต้องโชว์นิดนึงท่านผู้ชม ผมรู้แค่อย่างเดียวครับ ยาวเยอะมาก <laughs> เอ้ย ฟังจากเสียงปืนที่เพื่อนเราตายแล้ว
Special point.
โอ้ ยังดีครับได้คิว
Grenade.
Fire in the hole!
Fire in the hole!
Fire in the hole!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ็งจะทำอะไรเพื่อนผมไม่นม ค่อยๆเล่นได้ครับ ผมว่าผมไม่จำเป็นต้องรีบหรอก เออ รู้เรื่องไปดิ อะไร อะไร มาครับ ถ้าอยากยิงผมขนาดนั้นก็มาได้ครับ เออ ไม่สู้นี่หว่า เออ ก็มาดิครับ อืม เป็นยังไงล่ะ ต้องให้คนของมันขึ้นก่อนท่านผู้ชม นั้นถ้าไม่วิ่งอะผมบอกเลยว่าหมดทีมนะครับน่า เดี๋ยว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 เพื่อนเราเล่นยาวเยอะแล้วครับ ผมย้ายไปเล่นสั้นก่อนเลยดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จัดดิเพื่อน เออ สวยครับ เดี๋ยวผมคิวเองก็ได้ถ้าอย่างนั้นน่ะ เออ มาดิวะ ก็บอกแล้วว่าคนเนี้ยโปร เอ เค เออสั้นมีครับท่านผู้ชม มาแล้วอีกหนึ่งคน หมดไปดิ เออ ก็มาดิวะ เฮ้ย ชมไปเพื่อนชมไป ผมจะได้เขินๆหน่อยครับ <laughs> ตัวจะได้ลอย <laughs> เออ ของจริงผมบอกเลย เดี๋ยวพี่วัดสุดให้เองน้องๆ เฮ้ย กระสุนหมด เพื่อนกระสุนผมหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเบาได้เบาเพื่อน เหลือกี่คนวะน่ะ ไอ้ยา <laughs> ไม่เอาแบบนั้นดิเพื่อน
Grenade.
โอ้โหไม่น่าเลยว่ะเฮ้ย งั้นผมลุยเองเลยละกัน เจอแล้วหนึ่งคนครับ โอ้โห
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เมื่อกี้เกมแรกเรายับใช่ปะเราต้องมารอดูเกมสองท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดแพ้ก็ไม่เป็นไรนะแต่ผมขอยิงให้สะใจก็พอครับ เอออะไรครับเนี่ย วอดเอ็งเดินตัดกันอย่างนี้เลยเหรอเพื่อน <laughs> แล้วคือประเด็นคือผมชอบนะเขาเดินตัดแล้วเขาไม่สนใจผมเลยเว้ยท่านผู้ชม <laughs> รอดตายเฉย ผมเจอ sniper หนึ่งคนครับ หุ้ย ออกมาอีกไหมล่ะเพื่อนวัดสุดได้นะครับเร็วมาเล่นกับผมหน่อยดิเพื่อน
Fire in the hole!
โอ้โหร้ายกาจจริงๆจากเลือดร้อยเหลือเก้าเลยครับ โอ้โหไม่ได้แล้วท่านผู้ชม อย่างนี้ผมเสียเปรียบครับ เสียงเท้ามาใกล้ครับ หนึ่งคิวมาก่อน หลังผมเข้าครับ มองเท่งไป
Wow.
ก็บอกแล้วว่าผมเน้นสะใจไว้ก่อนครับ แสงไปก่อนหนึ่งลูก ไม่โดนเลยว่ะเฮ้ย เรียบร้อยครับ ขวามือผมมีท่านผู้ชม ร้องอีกแล้วเหรอครับเนี่ย เปลี่ยนกระสุนปืนให้เรียบร้อยก่อนเหลือแค่คนเดียวเองอ่ะผมว่าคนเนี้ยเขาน่าจะเจ็บแล้วเว้ย สวยครับ ป๊าบโอเคถ้าเขาจะดึงจังหวะผมก็ไม่สู้กับเขาครับ ผมมีที่วิ่งอยู่นี่เพื่อนวิ่งได้ท่านผู้ชม แล้วก็วิ่งเลยครับ
ภารกิจลุล่วง
วอดนี่คือสังคมเกมเป็นอย่างนี้จริงๆใช่ไหมครับเนี่ยผมแค่เก็บหมดทีมแค่วินเดียวถึงกับเตะกันเลยเหรอครับ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เฮ้ยคือผมต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับคือผมตั้งใจเอาไว้ว่าผมจะลงคลิปเอ่อทีมเนี่ยสองเกมติดเลยนะท่านผู้ชมแต่พอแม่งเจออย่างนั้นแล้วหมดอารมณ์แล้วครับไม่เล่นละทงทงทีมทีมเนี่ยผมยิงไปตั้งหลายนัดแต่บอกว่าผมยิงไม่กี่นัด บ้าไปแล้ว โอ้โห ผมถือ เอ เค ยิงเหมือนเขาคิดว่าผมถือสไนเปอร์หรือยังไงวะเฮ้ยยิงนัดเดียวแล้วตายเนี่ยถ้าผมเล่น เอ เค แล้วผมยิงนัดเดียวตายนะท่านผู้ชมโอ้โหผมหาคิวง่ายไปนานแล้วครับแม่งเคยพูดแล้วขึ้นท่านผู้ชมผมแม่งร้อนขี้เกียจเล่นต่อเลยท่านผู้ชมไอ้บ้าเอ้ยสังคมเกมหนอพังไปหมดแล้วมั้งดูทรงเออเนี่ยแม่งยิงล่อไปตั้งสี่นัดเออเหมือนโปเปล่าเหมือนโปเปล่าเออเหมือนเป้าเหมือนเป้าแม่งยิงนิ่งๆแบบเนี้ยยิงไม่กี่นัดก็ตายอ่ะเหมือนนะเปล่าเหมือนนะเปล่าโอ้โหขึ้นท่านผู้ชมผมนี่ยืนขึ้นเลยครับเนี่ยแฮกหรือเปล่าฮะมันใช่ใช่ไหมมันยิงส้นตีนอย่างนี้เนี่ยคือมันใช่ใช่ไหมเออมาดิเอามาดินิ่งไหมล่ะฮะอยากจะให้นิ่งแบบระดับไหนครับบอกมาได้ผมยิงให้ได้เสมอเออนิ่งพอไหมอย่างเงี้ยเออนิ่งพอไหมไม่กี่นัดก็ตายแล้วโอ้โหยเฮ้ยผมต้องตั้งใจเล่นแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยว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 ชุบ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 ขอเวลานอกขอเวลานอกโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยแม่งเดินมาถือคิวอย่างนี้เลยเหรอครับเนี่ยเออก็มาดิเพื่อนนิ่งๆไปครับไอ้หนุ่มปั๊บต้องการยังไงต้องการแบบไหนเฮ้ยเฮ้ยเบาได้เบาเบาได้เบาไอ้หนุ่มอย่าประมาทกันดิเฮ้ยโอ๊ยไม่น่าออกไปต่อเลยครับนิ่งไหมนิ่งไหมฮะเอ้ยเพื่อนสวัสดีครับจะทำอะไรเอ่ยไอ้หนุ่มโอเคจบไป
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.